สมาคมประกันวินาศภัยไทย เผยผลประกอบการธุรกิจประกันวินาศภัยปี 2566 ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง คาด ปี 2567 เบี้ยประกันภัยทะลุ 3 แสนล้านบาท ดร.สมพร สืบถวิลกุล นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย เผยถึงภาพรวมผลประกอบการธุรกิจประกันวินาศภัยในปี 2566 คาดว่าจะเติบโต 4-5% มีเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงรวมประมาณ 285,000 ล้านบาท และคาดการณ์แนวโน้มปี 2567 เติบโต 5-6% จะมีเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงรวมประมาณ 3 แสนล้านบาท โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการขยายตัวของการประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า การประกันภัยสุขภาพ การประกันภัยพืชผลทางการเกษตรที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และการประกันภัยการเดินทางที่มีผลมาจากการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยว
ครับสำหรับภาพรวมของธุรกิจประกันวินาศภัยในปีนี้นะครับ เราใช้ข้อมูลจาก 9 เดือนที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าธุรกิจประกันวินาศภัยนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตประมาณ 5% นะครับแล้วเราได้มีการคาดการณ์โดยการใช้ข้อมูลของการที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั้นนะครับได้มีการประมาณการเติบโตของ GDP ของประเทศไทยเอาไว้นะครับเราก็มีการคาดการณ์ว่า ธุรกิจประกันวินาศภัยนั้นจะมีโอกาสเติบโตในปีหน้าหรือปี 2567 อยู่ที่ประมาณ 5-6% นะครับซึ่งเป็นประมาณสัก 1.5 เท่าของการเติบโตของ GDP ของประเทศไทยนะครับโดยเรามีความเชื่อมั่นว่าตัว drive สำคัญนะครับก็จะเป็นในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งในปีที่ผ่านมานั้นนะครับมีการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างที่จะ มากและก็รวดเร็วนะครับในปีหน้าคาดว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้านะครับเข้ามาสู่ระบบของการประกันภัยรถยนต์ประมาณ 100,000 คันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวจักรในการจะทำให้การเติบโตขณะเดียวกันนะครับเราได้เล็งเห็นถึงในเรื่องของการที่ภาครัฐได้มีการผลักดันในหลากหลายนโยบายหลากหลายมิติที่จะทำให้มีนักท่องเที่ยวนะครับเพิ่มจำนวนเข้ามาในประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญนะครับการที่ภาครัฐนะครับโดยกระทรวงการท่องเที่ยวได้มีการออกกฎหมายนะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยนั้นนะครับจะมีค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวหรือที่เรารู้จักกันในนามของค่าเหยียบแผ่นดินนะครับที่ภาครัฐเองเนี่ยมีแนวความคิดที่จะมีการเรียกเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน300 บาทต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยผ่านทางสายการบินนะครับแล้วก็110 บาทสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับโดยทางบกหรือทางน้ำนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับภาครัฐเองได้มีความตระหนักว่า เมื่อมีการเก็บค่าเหยียบแผ่นดินที่ว่านี้แล้วก็ควรจะสร้างเรื่องของสวัสดิการให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลนักท่องเที่ยวถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บไข้ได้ป่วยในประเทศไทยนะครับก็จะมีเงินจำนวนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเป็นกองทุนไปในการดูแลกับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งในแนวความคิดนั้นเนี่ยครับภาครัฐเองก็มีแนวความคิดที่จะกันเงินจำนวนหนึ่งออกมาที่จะมาซื้อประกันภัยเป็นลักษณะของการประกันภัยนักท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับซึ่งในเบื้องต้นก็มีการพูดคุยกันว่าจะกันเงินประมาณสัก50 บาทนะครับมาสู่ระบบประกันภัยแล้วก็ให้บริษัทประกันภัยนั้นนะครับคิดในเรื่องของความคุ้มครองที่เหมาะสมให้ซึ่งในเบื้องต้นนี้นะครับก็มองว่าจะให้ความคุ้มครองในกรณีเสียชีวิตที่1 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแต่ไม่เกิน 500,000 บาทรวมไปถึงในเรื่องของ มีค่าปลงศพด้วยนะครับในกรณีที่เสียชีวิตจากเรื่องอื่นๆนะครับก็อีก 150,000 บาทนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความคุ้มครองโดยภาพรวมๆนะครับที่ทางธุรกิจประกันวินาศภัยจะนำเสนอต่อภาครัฐการประกันข้าวนาปีนะครับก็น่าจะกลับมานะครับเพราะขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับภาครัฐนะครับภาครัฐก็มีแนวโน้มแล้วก็มีการ เรียกว่า จัดเตรียมงบประมาณเอาไว้สำหรับการประกันภัยข้าวนาปีในปีนี้นอกจากการประกันภัยข้าวนาปีแล้วเนี่ยครับก็ยังมีการพูดถึงในเรื่องของการประกันภัยมันสำปะหลัง นะครับด้วยซึ่งถ้าสมมติว่ามีการทำประกันภัยทั้ง2ประเด็นนี้นะครับเบี้ยที่เคยขาดหายไปจากปีที่แล้วที่ไม่มีการทำประกันภัยที่ 2,000 ล้าน 2,000 ล้านนี้ก็จะกลับเข้ามาบวกกับเบี้ยของมันสำปะหลังอีกประมาณสัก200 ล้าน นะครับก็จะเป็น 2.2 พันล้านที่จะเข้ามาในเรื่องของการประกันภัยข้าวนาปีและมันสำปะหลังครับก็เชื่อว่าโครงการเหล่านี้นโยบายเหล่านี้ก็จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยในปีหน้านะครับประมาณสัก 28 ล้านคนนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ธุรกิจประกันวินาศภัยเราเติบโตมากขึ้นถึงสิ้นปีนี้ผมเชื่อว่าเบี้ยประกันภัยก็น่าจะประมาณ 288,000 กว่าล้านบาทนะครับหรืออาจจะเข้าไปใกล้ๆ 300,000 ล้านบาทนะครับในปีนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าในปีหน้าเรามีการตั้งประมาณการเติบโตของธุรกิจประกันภัยเอาไว้ที่ระหว่าง 5-6% ถ้าปีนี้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ใกล้ๆ 300,000 ล้านปีหน้าก็จะเป็น 300,000 กว่าๆนะครับถ้าสมมติว่าปีนี้ประมาณสัก 290,000 นะครับคูณ 5% ตีว่า 300,000 5% ก็อีก 15,000 ล้าน on top นะครับก็จะเป็น 300,000 ต้นๆครับ สำหรับเรื่องของปัญหาและอุปสรรคก็ยังคงมีอยู่นะครับเพราะว่าในเรื่องของโครงการต่างๆในเรื่องของการลงทุนทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนั้นนะครับ ณขณะนี้เนี่ยเราคาดหวังว่าจะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องของเม็ดเงินซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็มีการพยากรณ์กันว่าน่าที่จะ เป็นอีกหนึ่งปีสำหรับประเทศไทยนะครับที่จะมีเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองแต่นะครับธุรกิจประกันวินาศภัยก็ยังคงคิดว่าการที่ภาครัฐมีการลงทุนกันอย่างมากขณะเดียวกันภาคเอกชนนั้นเริ่มมองเห็นแนวทางในการเติบโตผมเชื่อว่าจะมีการลงทุนของภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ยังคงว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคในเรื่องของ ตัวเม็ดเงินของการลงทุนแต่ก็ยังเชื่อว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็จะมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันปัจเจกบุคคลนะครับหรือประชาชนทั่วไปนะครับเราได้เห็นแนวโน้มของการเข้าไปซื้อพาหนะคือรถยนต์ไฟฟ้ากันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการบริโภคของภาคเอกชนก็เชื่อว่าของภาคบุคคลนะครับก็เชื่อว่าจะเพิ่มมากขึ้นด้วยแต่ปัญหาอุปสรรคก็คือในเรื่องของปัญหาของหนี้ครัวเรือนที่เรารู้กันอยู่ว่าขณะนี้เรามีสัดส่วนของหนี้ครัวเรือนค่อนข้างที่จะสูงอันนั้นก็อาจจะกลายเป็นปัญหาและอุปสรรคในอนาคตของประเทศไทยได้ด้วยครับ